สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็เข้าครัวเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทำอะไรกินอีกแล้วเนาะคุณตาวิถีไทยนี่ <laughs> ตอนแลงๆมานี่ต้องเฮ็ดกับข้าวกิน ข้าวก็ต้องเป็นข้าวเจ้าได้กับข้าวเจ้าได้ตอนแลงนี่ท่านผู้ชมเอ้ย มันจังซีแซบนะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวต้องเป็นตอนเช้าเช้า นี่ สำหรับ พวก เครื่องเฮาเนาะก็สิมีหมูสับนี่เห็นบ่หมูสับ แล้วก็มีตัวนี้นี่มะเขือยาวนี่แล้วก็มีพวกเครื่องเคียงของมันนี่มีพริกมีกระเทียมนะโอ้โหโหคุณตาวิถีไทย อย่าบอกนะว่าจะผัดมะเขือยาวถูกต้องถูกต้องท่านผู้ชม ถูกต้องถูกต้องนะผัดมะเขือยาว แซ่บๆนะท่านผู้ชม ผัดมะเขือยาวแซ่บๆนะ หอมๆอีกละท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที สั้น กระเทียมก็เอาพอหอมๆเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่าผัดให้มันไหม้มันสิแข็งมันสิแข็งนะ เสร็จแล้วก็ ผัดหมูให้สุกนะ ผัดหมูให้สุก ผัดหมูให้สุกนะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆมาเลย แซ่บๆผัดหมูให้สุกแซ่บๆเสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะ ผัดมะเขือยาววันนี้อร่อยอร่อยท่านผู้ชมเอ้ย เห็นบอกมีลูกค้ามาสั่งจองไว้แหละท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ลูกค้ามาสั่งจองไว้แหละท่านผู้ชมเอ้ย ลูกค้ามาสั่งจองไว้ละ
ไม่พอ
เอาแซ่บๆท่านผู้ชมเลย มื้อนี้ผัดมะเขือยาวแซ่บๆแซ่บๆปฏิโทเอาใส่เครื่องปรุงเลยเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่า เวลาเฮาผัดนี่ ลูกค้าก็สิท่านะ บ่มีน้ำตาลทรายเฮาก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลธรรมดาเฮานี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บๆน้ำตาลผงนัวนะ ผงนัวใส่เข้าไป เอาตามใจชอบนะ แล้วก็มีนี่ รสดีรสดีแซ่บๆน้ำมันหอยน้ำมันหอยนะ น้ำมันหอยใส่เข้าไปใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ซอสปรุงรส ปะทิโทนี่ คุณตาต้องบอกฮ้องคุณตาไหมเนาะเวลาที่เข้าครัวนี่ต้องฮ้องกุ๊ก <laughs> ต้องเรียกกุ๊กนี่เอา ปรุงรสเข้าไปท่านผู้ชม แซ่บๆมานี่นะ แซ่บๆ สีสันเป็นตาแซ่บแล้วบอกท่านผู้ชมเบิ่งโน้นนี่ สีสันเป็นตาแซ่บแล้วได้ ใส่น้ำพอให้มันคุกคิกคุกคิกเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันบอกแซ่บๆเดี๋ยวเขาสิเอา ตามสูตรของคุณตาวิถีไทยก็คือ ปิดไว้นะให้มันอ่อนๆนุ่มๆนุ่มๆจักน้อยนะนุ่มๆจักน้อย มันนุ่มๆจักน้อย แซ่บ
แกงผิดก็ทำให้แล้วไม่แดก นี่ก็เหมือนกับปลา
พ่อไม่รู้ว่ามันคืออะไร โทษที
ก็พูดอยู่เมื่อกี้เหมือนกันว่าจะทำทำไม
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
อันนี้ก็ไปเก่งถึงแล้วจะทำทำไมก็พูดอยู่ ไม่ได้แดกกูก็เททิ้งไม่ได้เห็นยาก
แซ่บเข้ามาท่านผู้ชม เขาต้องมาเบิ่งอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะว่า มันมี ความอ่อนนุ่มหรือยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องเช็คเบิ่งไหน ถ้ามันนุ่มมันยังนี่ เห็นบอก ต้องเน้นเรื่องความอ่อนความนุ่มนะ ผัดมะเขือยาวเฮามัน ส่วนเครื่องปรุงเฮานี่ก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวเฮาสิมาซิมเบิ่งเนาะ มาซิมเบิ่ง สีสันเป็นตาแซ่บแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาสิใส่น้ำตาลจักน้อยเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮานี่มักสิอยากหวานๆจักหน่อยได้ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> หวานๆนัวๆแซ่บๆนะ หวานๆนัวๆแซ่บๆ แซ่บนะท่านผู้ชมเลย เอา ปิดไว้ก่อนที่สิปิดไว้ก็คือใส่อันนี้สุดท้ายนะสุดท้ายนี่เห็นบ่ท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทย ใส่โหระพาเข้าไปติดท้ายนะ แล้วก็อันนี้จักหน่อยปกให้มันแซ่บๆจักหน่อยนะ มันแซ่บๆจักหน่อย นี่ท่านผู้ชมนี่ เอาเห็นบ่ ผัดมะเขือยาวท่านผู้ชม แซ่บๆ ผัดมะเขือยาวแซ่บๆ นี่ ท่านผู้ชมเห็นบ่แซ่บๆมากินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชมผัดมะเขือยาวแซ่บๆสวัสดีครับท่านผู้ชม